โอมาคเคนสัมภาษณ์งานเสร็จแล้วค่ะรอดูผลจะได้ไหม <laughs> มึนตื๊บค่ะรู้แต่ว่าเขาถามว่าไอเออเซ็กตุนดโปรทักเซตุนดยโปรถักฟทากในเดวอฟีอนนี้อฟีอัน5ี้6อฟี 30ชนสัห์่าหาห์ต่สั่าหานิ่งไปเทนไอัน้ามีผยอะอร่ามากเลย สวยมากเลยข้างหลังทุกคนสยสยๆๆอยู่บนเขา yeah. ป้าหอยยางพานคอมเมนต์บ้านเฮากับเอิว่าปลาสาลราพี่น้องว่าไฮดัสฟรีทอฟฟรีทอฟสำหรับที่ของคนตาย oder? Was? Ah. Da musst du äh, den Grab, das Grab, ah. ist dann äh, für 30 Jahre ah. gebucht und das äh, bezahlst du all Jahr. Hm. Mama. Ja, meine so Pa nicht um. Meine Bandhaug gehört nur Passa, So hat Oma auch. Oma. Ein Grab. Wo, ja. wo Oma? Eher Ja, aber hier nicht. Andre. André. Ja. <laughs> สถานที่ใหญ่มากโอเคมมาดีปลาสาบานเขา